ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนเมืองหุ่นเหล็กเสริมฐานจากการเกษตรเป็นแหล่งผลิตน้ำเชื้อโคเนื้อพันธุ์ดีจริงๆนะ <laughs> จะบอกให้จังหวัดสมุทรสงคราม
มองท้องถิ่น ดินแดนของเมืองสมุทร ถึงแม้
คนกินเหลือน้อยคนขายจงเจริญเจริญพร
จะไม่สวย
สาธุหลวงพ่อแดงแห่งวัดอินเห็นว่าเมืองหุ่นเหล็กของคุณศักดิ์สิทธิ์อลอยที่ตำบลคลองโคนอำเภอเมืองสมุทรสงครามมีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นศูนย์การเกษตรตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ได้จึงมอบพ่อแม่พันธุ์โคเนื้อให้เพื่อขยายพันธุ์ไปสู่เกษตรกรที่สนใจ
สมุทรสงครามต้องเลี้ยงวัวเอามาช่วยเรามีโคกหนองนาถึง 22 แห่งทำแบบโบราณชาวบ้านไม่ต้องซื้อปุ๋ย 1 ตัวจะเอาทองคำออกมา 7 กิโลกรัม 2 ตัวก็ 14 กิโลกรัม
เป็นที่แรกและที่เดียวของจังหวัดสมุทรสงคราม
มอบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์วัวให้มาขยายผลในพื้นที่โคกหนองนาแห่งนี้เป็นแบบอย่างขยายผลต่อไปในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสงครามต่อไปในภายภาคหน้าได้ด้วย
เมืองหุ่นเหล็กจึงเป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวและศูนย์เกษตรกรรมธรรมชาติอย่างแท้จริง
ปลื้มใจได้รับการสนับสนุนทั้งราชการศาสนาเราทำอยู่แล้ว อยากจะต่อยอดได้ความรู้จากท่านที่มาทุกๆท่านนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนที่เผยแพร่ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยกัน
บ้านเรา
ดีที่สุดสมุทรสงครามสรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่ารวมกันเราอยู่และอยู่อย่างมั่นคงด้วยครับ
สมุทรสงครามดีที่สุดใช่ไหม
เกษตรพ่อเกษตรแม่ไม่แย่สักนิด เกษตรคือชีวิตคือวิถีที่เราอาศัย ชาติเราอยู่มาก็ด้วยเกษตรไง และจะยืนหยัดต่อไปด้วยเกษตรไทยเกษตรโลกเกษตรเรา โอ้โอ้โอ้ ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณเมืองหุ่นเหล็กกับศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมีที่กินที่เที่ยวและที่ดูงานการเกษตรที่เดียวกันเด้อ <laughs> สีบอกให้คลองโคนสมุทรสงคราม
ชาติเราอยู่มาก็ด้วยเกษตรไง และจะยืนหยัดต่อไปด้วยเกษตรไทยเกษตรโลก